สวัสดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัก ช่องคุณรัตน์บึงกุ่มนะคะ วันนี้จะพาชมบรรยากาศยามเช้านะผู้ชม บรรยากาศยามเช้าของทุ่งนา และสวนของคุณรัตน์บึงกุ่มนะคะผู้ชมนะ วันนี้จะพาชม ปลูกตะไคร้ผู้ชมเนาะ จะพาชมปลูกตะไคร้ เมื่อวานก็ปล่อยปลาไปครึ่งกิโลผู้ชม ปลาแม่พันธุ์ อันนี้จะให้ชมปลูกตะไคร้ผู้ชมเนาะ แล้วก็ชมวิวบรรยากาศยามเช้าผู้ชม แล้วมันก็จะ มีฝนตกโปรยๆผู้ชม ฝนตกโปรยๆนี่นะปลูกตะไคร้ผู้ชมปลูกตะไคร้ ปลูกตะไคร้รอบสระแล้วก็ ปลูกรอบคลองไส้ไก่ด้วยผู้ชม แล้วก็จะ ปลูก รอบๆผู้ชม ปลูกตะไคร้นะ ปลูกตะไคร้ใบมะกรูด มะนาวผู้ชม ตะไคร้ใบมะกรูดมะนาว ชมดูกล้วยนะ ดูข้าวกำลังงอกผู้ชม กำลังงาม บริเวณนี้ยังไม่ปลูกนะผู้ชม ก็จะปลูกเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้ปลูกนะ ทยอยปลูกไปเรื่อยๆ บรรยากาศยามเช้าผู้ชม วันนี้ก็มาปลูก ตะไคร้เพิ่มรอบสระผู้ชมเสร็จแล้ว ชมทุ่งนาผู้ชม ข้าวสวยงามนะ ข้าวงามมากเลยอะ่ะ งอกนะผู้ชมนะ กำลังงาม ฝนตกใส่ผู้ชม ได้น้ำก็จะงาม แต่ถ้าน้ำท่วมมันก็จะตาย ผู้ชม ผู้ชม ปลูกเนาะ ปลูกตะไคร้ ขายไม่ปลูกผัก ขาก็จะปลูกผู้ชมแต่ยังไม่ได้ปลูก ขาก็จะปลูกเหมือนกัน นี่คือปลูกตะไคร้ผู้ชมปลูกรอบๆต้นมะนาวผู้ชม ต้นมะนาวก็ดูสดชื่นเหมือนกันนะ พอได้น้ำก็ดูสดชื่น ตะไคร้ผู้ชมตะไคร้ ต้นมะนาวต้นนี้ก็ ตอนปลูกก็ไม่ได้รดน้ำมันนะผู้ชมนึกว่าฝนจะตกใส่ ไม่รดน้ำวันหนึ่งแล้วก็เข้ามารด แล้วตอนเย็นฝนค่อยตก วันตอนเย็นอีกวันหนึ่งฝนค่อยตกใส่ น่าจะรอดอยู่นะผู้ชมเนาะต้นใหญ่ด้วยนะ ดูดิ พอปลูกเลยแล้วก็ไม่ได้รดน้ำมันแน่ แต่ดินก็ชุ่มๆมันก็ไม่คงไม่เป็นไรหรอก แต่ก็ไม่ค่อยจะมี เพราะว่า มันฝนฟ้ามันครึ้มๆมาผู้ชมฝนจะตก โอเคนะผู้ชม ต้นมะนาวก็สดชื่นทุกต้นเลยนะผู้ชมต้นมะนาวสดชื่นทุกต้นเลยนะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม